โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาสร้างโดมอเนกประสงค์พร้อมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรโดยองค์อุปถัมภ์หลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโมวัดป่าห้วยกุ่มจังหวัดชัยภูมิทอดถวายณโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูเทศบาลตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นวันศุกร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา ศูนย์เจ็ดจุดสามศูนย์ น.หลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโมรับบิณฑบาตเวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น.ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์เวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ น.พิธีทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด แปด สอง หนึ่ง ธนาคารเพื่อการเกษตรสาขาโนนหันติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่คณะครูโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูกรรมการสถานศึกษาหรือรถแห่หน่วยประชาสัมพันธ์ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดถึงอำนาจบุญกุศลแห่งการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ได้โปรดดลบันดาลให้ผู้ที่มีส่วนร่วมในการทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ
ลมชวนใจให้ฝัน ถิ่นเทาแดงแห่งนี้พวกเราน้องพี่ร่วมกันสร้างสรรค์ ความภาคภูมิใจรักในสถาบัน สมเป็นมิ่งขวัญชาวโนนหันวันครู เรารักถิ่นเทาแดงถิ่นเทาแดง ตรึงใจทุกแห่ง แดนดินที่น่าภิรมย์ ลานธรรมเด่นงามลานคนน่าชม สะเหลาพริ้วริ้วลมชวนใจให้ฝัน
โรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาสร้างโดมอเนกประสงค์พร้อมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรโดยองค์อุปถัมภ์หลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโมวัดป่าห้วยกุ่มจังหวัดชัยภูมิทอดถวายณโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูเทศบาลตำบลโนนหันอำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นวันศุกร์ที่สิบแปดกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเวลา ศูนย์เจ็ดจุดสามศูนย์ น.หลวงพ่อสายทองเตชะธรรมโมรับบิณฑบาตเวลา ศูนย์แปดจุดสามศูนย์ น.ถวายภัตตาหารเช้าแด่พระสงฆ์เวลา ศูนย์เก้าจุดสามศูนย์ น.พิธีทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาเลขบัญชี ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง ห้า สี่ สาม หนึ่ง เจ็ด แปด สอง หนึ่ง ธนาคารเพื่อการเกษตรสาขาโนนหันติดต่อร่วมเป็นเจ้าภาพโรงทานได้ที่คณะครูโรงเรียนชุมชนโนนหันวันครูกรรมการสถานศึกษาหรือรถแห่หน่วยประชาสัมพันธ์ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดถึงอำนาจบุญกุศลแห่งการทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ได้โปรดดลบันดาลให้ผู้ที่มีส่วนร่วมในการทำบุญทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้จงประสบแต่ความสุขความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไปเทอญ
สายใยรักเพิ่มทวี ลูกเท่าแดงนั้นแสนเปรมปรี เพื่อนพ้องน้องพี่รักใครเกลียวกลม เรารักถิ่นเทาแดงถิ่นเทาแดง ตรึงใจทุกแห่งแดนดินที่น่าพิรม ลานธรรมเด่นงามลานคนน่าชม เหล่าพริ้วริ้วลมชวนใจให้ฝัน